สวัสดีค่ะ ห่างหายไปเลยนะคะ จากการทำอาหารพอดีช่วงนี้ไม่ว่างนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มครึ่งนะคะ มาเลเซียนะ อยากกินผัดซีอิ๊วค่ะ นี่เลยนะคะ พอดีมีวัตถุดิบนะคะ มีเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ค่ะ นี่นะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวแม่ได้เอาหมักกับซีอิ๊วนะคะ ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะหันมาเจียวกระเทียมนะคะ นี่เป็นกระเทียมสับนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจียวกระเทียมนะคะ ให้หอมก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะ พอกระเทียมนะคะ เริ่มเหลืองสักนิดนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะเอาไข่ลงไปทอดค่ะ นี่นะคะ กระเทียมเจียวของเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ นี่คือไข่ไก่ค่ะ แม่ได้ตีเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปทอดเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวรอให้มันเป็นแผ่นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่ก็จะยีมันค่ะ นี่นะคะ ตรงไหนที่เป็นแผ่นแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะยีนะ ให้มันเป็นชิ้นๆนะคะ นี่นะคะ หอมกระเทียมเจียวมากๆค่ะ เดี๋ยวรอให้ไข่นะคะ สุกกว่านี้นิดนึงนะ ให้มันเซตตัวให้มันแข็งก่อนนะคะ นี่ เหลืองน่าทานไหมคะ แต่หอมกระเทียมเจียวมากๆเลยค่ะ เนี่ยถ้าเราได้นะคะ แค่นี้เอาไปราดข้าวนะคะ แล้วร้อนแล้วก็โรยด้วยน้ำพริกนรกนะคะโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราก็จะเอานะคะ ลูกชิ้นปลา นะคะ ลูกชิ้นปลา ลงไปผัดนะคะ แล้วก็หมูค่ะ นี่นะคะ แม่ได้เอาหมูนะคะ ที่แม่หมักกับน้ำมันหอยนะคะซีอิ๊วขาวไว้แล้วนะ แล้วก็ลูกชิ้นปลาค่ะ เดี๋ยวเราเอามาผัดนะคะ ผัดให้หมูสุกนะคะ สักนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะเอาคะน้ามาใส่ผัดค่ะ เราจะใส่เส้นทีหลังนะคะ พอหมูเริ่มสุกแล้วนะคะ ขาวขึ้นแบบนี้แล้ว เดี๋ยวแม่จะเอาคะน้ามาใส่ค่ะ นี่ค่ะ เอาคะน้าลงไปผัดเลยนะคะ อยากกินเราก็ต้องทำเองนะคะ ถ้าอยู่ที่ไทยนี่แม่ไปสั่งแล้วนะคะ อาหารตามสั่งนะคะ ร้าน ในเฮียงเอ็มพายนะคะ แม่ชอบมากเลย ราดหน้ายอดผัก แล้วเขาก็จะมีผัดซีอิ๊ว เวลาที่แม่กลับไทยไปนะคะ ของเขาก็จะอร่อยนะ จะมีกลิ่นแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคะ อ่ากลิ่นกระทะแบบไหม้ติดกับเส้นด้วยนะ แต่แม่ทำไม่เป็นนะคะ แบบนั้น แม่กลัวกระทะมันไหม้ค่ะ นะ เอาสไตล์แม่ละกันเนาะ อร่อยเหมือนกันค่ะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ แล้วก็ผงแม็กกี้นะคะ นี่นะคะ แม่ได้ปรุงรสไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาเส้นมาใส่ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เอาเส้นที่เรานะคะ ได้ผสมกับซีอิ๊วนะคะ ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาคลุกเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ผัดคลุกเคล้านะคะ เดี๋ยวรอเส้นนะคะ มันใสขึ้นกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาจัดเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ ผัดซีอิ๊วบ้านๆนะคะ สไตล์เราเองค่ะ สดสะอาดนะคะ อร่อยด้วยค่ะ นี่ ได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวแม่ก็จะเอามาจัดเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดซีอิ๊วฝีมือแม่นะคะ อยากกินต้องทำเองนะคะ อุ้ย เดี๋ยวแม่ขอเอาพริกป่นมาใส่นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ พริกป่น นี่นะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ กับข้าวมื้อค่ำวันนี้นะคะ ยังไงก็จะมาทำนะคะ เมนูใหม่ๆให้เพื่อนๆนะคะ ได้ติดตามกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็ดูคลิปนะคะ ฝากคลิปวิดีโอดีๆนะคะ ในการทำอาหารไว้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย